แล้วพี่เป็นคนมีเนื้อแก้มที่ห้อยลงมาอย่างนี้ แล้วก็ชั้นตาคิ้วมันก็จะตกลง แต่หลังจากที่พอ facelock เข้าไปสองจุด พี่ว่ามันก็มันเกินคาดอะเพราะพี่มั่นใจว่ามันต้องเจ็บมาก หรือมันต้องระบมต้องอะไรอย่างเงี้ย พี่งงมากอะไม่เจ็บไม่ปวดเลยอะวันรุ่งขึ้นพี่ออกทำงานได้เลย
ไม่เจ็บไม่ปวด
สิบเดือนอะตีว่าสิบเดือน
สิบเดือนขึ้น
ใช่สิบเดือน
อ่ะพี่พี่ไล่ลงไปเลยฮะพี่ไล่ลงไปเลย
เนี่ยแล้วมาถึงนี้แล้วเอ่อชื่อปุ๋ยอะค่ะ
ถามเรื่องอายุได้ไหมฮะ
เลยหลักสี่มาพักหนึ่ง
เลยหลักสี่
เลยลักซี่
<laughs> พักใหญ่ๆแล้วค่ะ
พักใหญ่ๆอืมแต่ยังไม่ถึงหลักห้า
ใกล้ๆแล้วค่ะ อีกป้ายสองป้าย
โอ้โหอีกป้ายสองป้ายแล้วแบบได้ทำอะไรกับธีรพรคลินิกไปบ้างฮะ
<laughs> ครั้งแรกพี่มา facelock สองจุดค่ะ ที่ธีรพร
อ่าทำไปได้กี่
ประมาณเจ็บไม่เกินสิบเดือน
อืม
ไม่ถึงด้วยเนาะประมาณเกือบปี
เกือบปีมาตีไปเกือบปี
ตีไปเกือบปี
ปีปีหนึ่ง
เป็นไงมาไงฮะถึงถึงมาทำ
ก็คือตอนนั้นพี่อะได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มานานอยู่แล้ว แล้วพอได้เข้ามาคุยได้อย่างเงี้ยพอมาถึงครั้งแรกอะพี่อะมีปัญหาตาตก ก็เลยคิดว่าจะมาแค่ทำตา พอได้คุยปรึกษากับอาจารย์กับทีมคุณหมอที่นี่แล้วคุณหมอก็แนะนำให้พี่อะทำ facelock ไปเลยสองจุด แล้วตรงอื่นค่อยมาดู ด้วยความที่พี่ก็เชื่อใจในทีมคุณหมอที่นี่อยู่แล้ว พี่ก็เลยตามที่คุณหมอแนะนำเลย
อืมแล้วแบบเหตุผลที่อยากทำเพราะแบบยังไงฮะแบบให้หน้ามัน
เพราะตอนนั้นนะพี่หนึ่งคือ ตรงนี้จะเยอะกว่านี้
อืม
ร่องแก้ม แล้วพี่เป็นคนมีเนื้อแก้มที่ห้อยลงมาอย่างนี้ แล้วก็ชั้นตาคิ้วมันก็จะตกลง แต่หลังจากที่พอ facelock เข้าไปสองจุด พี่ว่ามันก็ก็ดูสดใสขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นปัญหาว่าเราต้องไปคอยร้อยไหมทุกหกเดือน แล้วมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวไม่อย่างเงี้ย พอมาอาจารย์ก็อธิบายเรื่องคำว่า facelock ให้พี่ฟัง พี่ก็เลยเชื่อใจก็เลยทำ แล้วถามว่าพอทำมาเสร็จก็ happy ด้วย happy มากเลย มันเกินคาดอะเพราะพี่มั่นใจว่ามันต้องเจ็บมาก หรือมันต้องระบมต้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่ก็คุยวันที่พี่จะทำเลยว่าพี่มีเวลาอยู่แค่สองวันแล้วพี่ต้องออกออกไปทำงาน อาจารย์ก็บอกว่าทำได้ ด้วยความที่เชื่อใจพี่ก็ทำ แล้วก็สรุปว่าวันรุ่งขึ้นพี่ออกทำงานได้เลย
เอาแล้วเราไม่กลัวแบบแผลมันจะบวมหรือคนอื่นเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องแผลพี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีแค่แผลแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวแล้วตอนเราก็ปล่อยผมเอา
อืม
เราก็ปล่อยผมเอา ซึ่ง
อ๋อ
แต่พอเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่าเออดูเหมือนผอมลงไหมหน้ากระชับขึ้นทุกคนมองเป็นว่าเราดูสดใสขึ้น
อ๋อคือมีคนทักเลยว่าเออไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอ่
ทักเลยใช
เออ
แต่ทุกคนก็คิดว่าเราเป็นแบบ ไปร้อยไหมหรือไปโบท็อกอะไรมาอย่างนี้ ทุกคนก็เลยถามว่าเออรอบนี้ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันดูไม่เหนื่อยอ่ะเพราะเมื่อก่อนพอคนมันมี ตามแรงโน้มถ่วงอ่ะเนาะร่องแก้มตามันก็จะดูเหนื่อยดูอะไรเงี้ยแล้วเนี่ย คนที่เจอพี่ทุกคนก็บอกเออพอเราเราก็ไม่ได้ปิดนะเราก็บอกเลยว่าเขาก็เลยบอกเออดีมันดูสดใสขึ้น อ่า
ก็ทำมาปีหนึ่งแล้วแล้วแบบเป็นไงฮะมันก็ยัง
พี่ก็ happy นะ เพราะว่า บางที่ที่พี่เห็นพอทำ มันก็เหมือนคล้อยกลับมาแต่อันนี้มันก็พี่ก็รู้สึกมันก็ไม่คล้อยนะร่องแก้มมันก็จะปีก็ไม่มีนะ
อืม
ทั้งทั้งที่พี่น้ำหนักขึ้นมาด้วย
อ๋อ
จากตอนทำ
ตอนนี้น้ำหนักขึ้น
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาด้วย พี่ก็คาดหวังมันก็คนเรามันอ้วนมันก็จะน่าจะมีแต่ก็ไม่มี
อืม
ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเงี้ย
งงมากว่ามันไม่ปวดเลยอะ
งงเลย <laughs> งงเลยไม่เจ็บไม่ปวด
ที่งงมากอะไม่เจ็บไม่ปวดเลยอะ
อืม
พี่ยังเล่าให้เพื่อนทุกคนฟังอยู่เลยว่า มันไม่มีความ สิ่งที่เราคิดว่ามันคือเหมือนการศัลยกรรมมันต้องมีเจ็บมีปวดมีระบมมีอะไรมันไม่มีเลยอะ
เออเราเล่าไปอย่างนี้เพื่อนเขาเชื่อไหม
ทุกคนบอกจริงเหรอมันเป็นไปได้บอกจริงๆพี่พูดจริงๆเลยว่า จนบางทีคิดทำจริงป่ะวะทำไมไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ไหนขอดูแผลหน่อยพี่
สิบเดือนอะตีว่าสิบเดือน
สิบเดือนขึ้น
ใช่สิบเดือน
อ่ะพี่พี่ไล่ลงไปเลยครับพี่ไล่ลงไปเลย
เนี่ยแล้วมาถึงนี้แล้วแล้วก็มานี่
เนียนไหมแผลแผลเนียนไหม
พี่ happy นะมัน เพราะตอนแรกพี่ซีเรียสอะตรงหน้าหูเลยเพราะของพี่ผ่ามาตรงหน้าหูอย่างนี้เลยอะ
อืม
ถูกปะล่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีละ
ไม่มีเลย
หน้าหูก็ไม่มี
ไม่มีเลยเนี่ยดูไม่ไม่เป็นเส้นด้วย
อืมไม่ไม่มีเลย
ไม่มี
อ๋อวันนี้พี่ก็เลยรวบรวบรวบผมมาก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ใช่วันนี้ทุกวันน่ะพี่ก็อยากปล่อยก็ปล่อยอยากรวบก็รวบไม่ได้มาซีเรียสว่ามีแผลมีอะไรเพราะเราเราเห็นอยู่ว่ามัน ตั้งแต่ตอนทำเสร็จตัดใหม่มันก็เป็นเส้นแดงๆแค่นั้นเอง
อืม
พอหลังจากคุณหมอให้ทายาอะไรของคุณหมออะ แล้วก็หาย
ก็จางลงจาง
ก็จางลง ปู่จะเป็นคนซีเรียสเรื่องแผลเป็นอยู่แล้วแล้วก็ทำศัลยกรรมแต่เนี่ยพอคุยกับคุณหมอคุณหมอก็แนะนำว่า ให้ไว้หน้าผมเลยเพราะมันจะได้ไม่มีปัญหาว่าถ้าซ่อนไว้ข้างในมันเกิดอาการช็อกผมร่วงอะไรเพราะคุณหมออธิบายด้วยความที่เราไว้ใจในตัวทีมธีรพรคลินิกเราก็ตกลงทำเลย ซึ่งมันไม่ได้ พี่ว่าฝีมือกับประสบการณ์อ่ะอันเนี้ยมีส่วนก็ได้ดูจากพี่เป็นตัวอย่างซึ่งพี่อ่ะ ก็ศึกษาดูมาหลายที่นะเพราะเราอ่ะทำศัลยกรรม อย่างนี้ก็จริง เราไม่ได้คิดว่าหน้าเรายกอย่างเดียวต้องคิดผลพลอยได้ว่า เราจะมีแผลไหมมีอะไรไหมมันคืออย่างเงี้ย เพราะถ้าหน้าตึงแล้วแผลเป็นตะขาบก็ไม่ไหวปะแล้วก็อยากจะฝากบอกว่าใครที่สนใจ จะเป็นการ facelock หรืออะไรก็มาที่ธีรพรคลินิกได้ เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้